สวัสดีครับ คุณกำลังชม Hackshoot Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ปุ่มแชร์บนจอย PS4 นะครับ ให้บันทึกภาพนิ่งแล้วก็อัดวิดีโอได้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเครื่องอัดแพงๆแบบผมเลยนะครับ เวลาคุณไปเจอช็อตเทพๆช็อตฮาๆเนี่ย คุณสามารถอัดเพื่อแชร์โซเชียลหรือเก็บในแฟลชไดรฟ์ของคุณได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพอาจจะยังไม่เท่าเครื่องอัดหรอกครับ มันตามราคาครับผม แต่ว่าคุณภาพก็พอใช้ได้ครับผม ผมจะมาแนะนำวิธีนี้กัน ผมจะกดปุ่มแชร์ค้างเพื่อเข้าหน้า Share Display ก่อนนะครับ อ่ะ เราเข้ามาแล้ว ดูที่ด้านล่างนะครับ เราจะมี Option Share Setting View Guide นะครับ ให้เลือกปุ่ม Option นะครับทีหนึ่งแล้วก็กด Share Setting เรามาตั้งค่าปุ่มมันก่อนนะครับ Share Button นะครับ เลือกไปที่ Standard นะครับ กด หนึ่ง ครั้งเพื่อเข้า Display Menu กดค้างเพื่อถ่ายรูป กด Double กด สอง ครั้งติดนะครับ เพื่อถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็แบบ Easy กด หนึ่ง ครั้งเพื่อถ่ายรูป กดค้างเพื่อเข้าเมนู กด Double เพื่อถ่ายวิดีโอเหมือนกันนะครับ ต่อไปดูที่ Video Clip Setting นะครับ อันบนเนี่ยคือเอาเสียงเราเข้าไปในคลิปด้วยไหม กดติ๊กถูกเพื่อเอาเข้า กดติ๊กออกเพื่อไม่เอานะครับ แล้วก็อันนี้คือแชร์หน้าบล็อกไม่มีไม่มีอะไรครับ กดติ๊กไปถูกแล้ว อันนี้คือระยะความยาวของวิดีโอที่เราต้องการอัดนะครับ หนึ่ง นาที สาม นาที ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาทีนะครับ มีทั้งหมด Broadcast Setting ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ลองไปหาดูได้ อันนี้ลิงก์กับกับโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ที่เรามีนะครับ Facebook Twitter Twitter นะครับ Ustream YouTube เพียงแค่เอาอีเมลกับ password เราใส่ลงไปแค่นั้นเองครับ เหมือนบนคอมเลย อันนี้คือการ setting เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่คุณจะเข้าไปอัดว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ผมจะลองโดยเกม Dying Light นะครับ นะครับ เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับว่ามันสามารถที่จะอัดย้อนหลังได้ สิบห้า นาทีนะครับ เผื่อเราเจอช็อตที่ไม่คาดฝันเนี่ย เราสามารถกดเซฟคลิปย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะเริ่มอัดก็เพียงแค่กดคลิก สอง ทีที่ปุ่มแชร์เท่านั้นครับ จะเป็นการเริ่มอัดวิดีโอแล้วเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมจะล่อซอมบี้ในเกมนี้เข้ามาก่อนนะครับ ในเกมนี้ซอมบี้เขาจะโง่นะครับ ปาประทัดไปก็มายืนมุงดูกันครับ ไม่เคยเห็น ปุ้งนะครับลอยเคว้งทุกตัวครับ ติดสถานะ stun ครับ เผาด้วยต่อด้วย Molotov เลยแล้วผมก็จะเอาคลิปตรงนี้เนี่ยมามามาตัดนะครับ แล้วก็เซฟลงแฟลชไดรฟ์แล้วก็เอาลง YouTube ด้วยนะครับ จะ test ให้ดูว่าทำยังไงบ้างนะครับ ผมเลือกปุ่ม Control Type เป็น Easy นะครับ ผมจะกดปุ่มแชร์ค้างไว้เพื่อเข้าเมนูนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีสามเหลี่ยมเพื่อเซฟภาพนิ่ง สี่เหลี่ยมเพื่อเซฟคลิป ผมกดสี่เหลี่ยมครับ แค่นั้นเอง ทีนี้เราก็เข้ามาที่นี่นะครับ Capture Gallery นะครับ เข้าไปที่ Dying Light แล้วเลือกที่ อาจจะมีแยกระหว่าง Screenshot แล้วก็วิดีโอคลิปนะครับ ให้เลือกอันสักครู่นี้นะครับ สี่นาทีสามสิบสามวินะครับ อันเดิม สองร้อยสี่สิบหก เมกะไบต์ จะมีตั้งแต่ลบ นะครับ ก๊อปลงแฟลชไดรฟ์แล้วก็เรียงตามลำดับ แล้วก็ Preview แล้วก็ตัดต่อนะครับ แล้วก็ Information ให้เลือก Trim นะครับ ก็คือตัดต่อนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีตัดต่อกันว่าทำยังไงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า โคตรจะไม่ยากครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามามาดูตรงเวลาตรงข้างล่างนี้ก่อนนะครับ จะมีให้กดข้ามตั้งแต่ หนึ่ง วิ ห้า วิ แล้วก็ สิบ วิ นะครับ คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกช่วงเวลาที่ผมจะเริ่มการตัดก่อนนะฮะ เริ่มการตัดโดยการกด แอล สอง นะครับ ดังด้านซ้ายมือนะฮะ ให้เลือกให้กดปุ่ม แอล สอง น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ผมเริ่มแล้ว กดข้ามทีละหนึ่งวิ ก่อนอื่นนี้ผมสงสัยผมต้องพรีวิวดูก่อนครับ อ่า ตรงนี้แหละครับที่ผมจะเอา ไปดูก่อนครับว่าใช่หรือเปล่า อ่ะ เป็นเมื่อกี้ครับ เป็นคลิปเมื่อสักครู่ที่ผมได้ทำไว้นะฮะ สังเกตที่เวลาด้านขวานะครับ เวลาจะเล่นไปถึงเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาสัก นาทีที่สี่ สาม สี่ สามสิบวินะครับ นาทีที่สี่ แล้วก็วินาทีที่สามสิบนะครับ อ่า นี่ก็เป็นช็อตที่ผมเผามันไปเมื่อสักครู่นะฮะ งั้นผมเอาช็อตนี้แล้วกัน อ่า ผมจะเลื่อน ไปที่ สี่นาทีสามสิบวินะครับ เพื่อตัดเอาตรงนั้นแล้วกด อาร์ สอง เพื่อสิ้นสุดการตัดนะครับ กด อาร์ สอง ต้องมีจุดเริ่มแล้วก็จุดจบนะครับ แล้วผมจะกดโอเค จะมีเซฟเป็นคลิปใหม่กับเซฟทับ ผมเลือกเซฟทับแล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะตัดแป๊บเดียวครับ ก็จะเสร็จแล้ว นี่เราก็รอไป นะครับ เสร็จปุ๊บ วิธี ขั้นตอนต่อไปผมจะแนะนำการเอาลงไปที่ Flash Drive นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ลงนะครับ สังเกตได้ว่าเหลือแค่ สี่สิบห้า เมก แล้วก็เวลาเหลือ ห้าสิบสอง วิ นะครับ เลือกที่ Copy to ยู เอส บี นะครับ จริงๆเลือกได้หลายคลิปเลยครับ เลือกลงทีละหลายคลิปก็ได้ครับ แต่ผมเลือกแค่คลิปเดียวคือเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กด Copy เป็นอันเสร็จครับ รอแป๊บเดียวเท่านั้นเอง นะครับ ต่อมาผมจะ แนะนำการอัปโหลดครับ กดปุ่มแชร์ค้างไว้ที่คลิปที่เราต้องการอัปโหลดฮะ นี่ครับ กดปุ่มแชร์ค้างไว้แล้วนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าหน้าจออัปโหลดวิดีโอคลิปนะครับ รอสักครู่ อาจจะมีระหว่าง Facebook กับ YouTube ผมแนะนำให้อัปโหลดขึ้น YouTube ครับ เพราะว่าคุณภาพวิดีโอที่อัปโหลดขึ้น YouTube มันจะดีกว่า Facebook เยอะเลยฮะ ในนี้อัปโหลดวิดีโอคลิปก็จะมีตัดต่อ มีพรีวิว มีตั้งชื่อคลิป แล้วก็รายละเอียดคลิปนะครับ แล้วก็สถานะครับ ส่วนตัวหรือว่าสถาสาธารณะนะครับ อันนี้ก็คือแท็กอะไรไหม อันนี้มันจะแท็กชื่อ ไอ ดี เราแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เลือกเลือกปุ่มแชร์ได้เลยนะครับ เท่านี้เองฮะ อ่านะครับ add to upload เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังอัปโหลดไม่เสร็จนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเสร็จหรือไม่ดูที่ตรงนี้ครับ notification ครับ เป็นที่เครื่องหมายเนี่ยครับ เหมือนรูปตัว i นะฮะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกตัวที่ upload ครับ ฮะ อัปโหลดนะครับ ตรงนี้ อาจจะเห็นได้ว่ากำลังอัปโหลดอยู่เลย นี่นะครับก็จะเสร็จแล้ว โอเคครับ ถ้าขึ้นว่าอัปโหลดเรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วครับ ทุกอย่างขึ้นมาอยู่ที่ YouTube ของคุณแล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการใช้ปุ่มแชร์บนจอ พี เอส สี่ ครับผมหวังว่าทุกคนคงเอาไปใช้กันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเสียเงินซื้อเครื่องอัดแพงๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Galahad, look out!